สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม พี่น้องครับแฮงค่ำแฮงคึกคื้นพี่น้องเอ้ย ซิดรถเขามาจอดนี่ได้บ่นี่ ฮะ รถมาจอดนี่ได้บ่ เฮ้ยเขาจะกางเต็นท์บ่นี่ บ่ได้ดอกเนาะ ฮะ แม่นแม่นแม่น ป๊าดพี่น้องครับ โอ้แหวนทองแหวนทอง
จ้า 99ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
จ้า 99
ไม่มีลอกไม่มีดำนะครับ เครื่องสำอาง10 บาท
เครื่องสำอางก็ 10 บาทค่ะนั่นน่ะ
สุดยอดเลย
10 บาทค่ะขายไม่แพงค่ะ
ยังบ่ทันค่ำคึกคื้นแล้วพี่น้องพู้น อุ้ยคนเป็นหมื่นแล้วมื้อแลงเนาะพ่อ
โอ้หลาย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 คัก
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับ บ้านเองบ้านใหญ่อำเภอนี่เพิ่งมานี่
แม่นบ่ครับ
เอออำเภอนี่เพิ่งมาเนี่ย
อืม
คาดว่าสิล้นหลามอยู่
เอา
เวที ร้านนั้นนี่เต็มหมดเนี่ย
แม่นครับแต่สาดก็เต็มล่ะ
โอ้การใช้คุณได้จัก
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ได้จัก20คลิปแล้วบ่จ้า
โอ้เบอร์ไปเรื่อยๆครับ
เห็นไทยตั้งแต่เมื่อหัวตั้งมื้อเช้าเลย
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
เจ้าคือรอแต่ตัวจริงจะมารอ
<chuckles> อย่าญาดกันเด้อแม่ อย่าแย่งกันเด้อ
จ้าบ่ได้แย่งหรอก
บ่ได้แย่งหรอกจ้า
อา
จ้าเพิ่นย้ายเพิ่นละ
โอ้เพิ่นย้ายบ่
จ้าเพราะว่ามันบ่ชิดกันมันว่างอยู่เพราะกระเทินเพิ่นเลยหยับ
เอ้า อืม พู้น
มายามมาแล้งเลยสิจะฝากมาหา
ของยายปิ๋มเธอได้ย้ายบ่น่ะ
ป๊าด FC พ่อพญา พ่อพญาใดล่ะ FC พ่อพญานะครับ
สากออกงานรถเหยียบสาดขาดจ้อย
เออ
เอา
เออๆอ้าวๆ อุ๊ยสาดแม่ เลาะเบิ่งสาดยามแลงๆครับพี่น้อง โพดโพหมากโมหมากแตง จวดจ๊าดฟาดบึ้ม แม่ต๋อม FC พู้นเดะ อุ๊ย โคกสง่า ฮะ อะไร ทำไม อะไร มันคืออะไร นี่ เมียน้อย บ่พ่อโจพะนะ ตอนนี้ซ้อนุชกำลังมานะ เห็นป้ายเนี่ย ซ้อนุชต้องมาด่วนนะครับซ้อนุชนั่งไม่ติดพื้นแล้วครับตอนนี้ บ่ล่มแล้วล่ะ มันค่ำล่ะ มีแต่สิหนาว เพิ่นเฮ็ดหยังกันน้อทางพี้ ป๊าด ทางนี้เป็นตาอบอุ่นเนาะ พู้นน่ะ พู้น สวัสดีครับ
แม่กันใช้ตัวเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แฟนคลับจ้าสวัสดีจ้า
จ้า ม่วนๆ มื้อแลงม่วนๆ มื้อแลง สวัสดีจ้า
อุ้ยตายเอาไม่แม่ตองก้อนเสีย้ลูก
โอ ยสาดแหม
ไม่ตายแล้วตายแล้ว แม่ถามแม่สาหรือใบตองอ่ะลูก ใบตองพ่ออย่างนะพ่อบักหม่ำ แม่ค่ะแม่ พ่อตายแล้วพ่อบักหม่ำ โอ้เสียงมันนี้ไปก็บ่ล้ำไหลจนเสียงแหบเสียงแหง
ไปอ้าวทำไมยะ
อิหยังนี่
นะผู้ชาย
ไม่ว่าพ่อนนท์แท้
เฮ็ดก้อนคอยนางบ้าเด้อ
ผู้หญิงนั่งกูตบ
เออผู้ชายเฮ็ดคอยนางพะนะพะนะโอ้ยสาดใบตอง
ฮะยังนี่ ยังนี่ เนี่ย
ผมเด็ดไม่ลา
โอ้ยเนาะ เอาอ่านเอาเองเด้อพี่น้อง อืม อ่ะม่วนๆนำกันครับพี่น้อง ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ
ปลาดิฟ้าเดมีบ่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ตอนนี้สาดมาถึงมิกแล้วนะครับ ไม่มีที่เดินแล้วนะครับ อ่ะพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ช่วงแลงๆครับ พ้อกันใหม่ช่วงแลงๆครับผม สวัสดีครับ ครับ